สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ
ไปไหน
ไปกัน
เย้
กันเนอร์นะครับ
ไนซ์นะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เยาวราชทุกคน
อืม ปกติมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
มาบ่อยครับ มาชอบมากินพวกสตรีทฟู้ดที่เยาวราชครับ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่
วันนี้คือเราได้รับ mission ให้มาตามหาฝาท่อ ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฝา
มีแค่สิบแปดฝาใช่
สิบแปด ฝา โอเค เขาบอกว่าถ้าหาไม่ครบอ่ะ เราจะไม่ได้กินข้าว
ให้เราตามหาก็จริง แต่ว่าไม่ให้เปิด จี พี เอส นะ
อ่ะยังไงก็ต้องเจอ
อ่า โอเคเชื่อใจพวกเราได้
ใช่ อย่างน้อยก็เจอฝาขวดน้ำอ่ะ ไปเลยดีกว่าทุกคน
อ่าไปเลย let's go
เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝาท่อแรกที่ร้านทองฮั่วเซ่งฮงนะครับทุกคนไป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 
ไปไปไป
เอาจริงนะ การมาบ่อย กันจะรู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน
แต่ดูรถด้วย
ในชีวิตนี้ไม่เคยต้องมาทำภารกิจตามหาฝาท่อมาก่อน ซึ่งเป็นภารกิจที่เหมือนอยู่ญี่ปุ่น แต่เราอยู่ไทยเออประเทศไทยก็มีฝาท่อน่ารักน่ารักนะถ่ายฝาท่อเสร็จเดี๋ยวซื้อทองกลับบ้านเลย เยาวราชก็คือขึ้นชื่อแหละ แบบว่าเป็นย่านคนจีนในประเทศไทยใช่ไหมฮะ
อืมใช่ครับ ก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันเยอะเนาะ
ใช่
เฮ้ยมีของกินเยอะมากเลยนะ
เอ้ยเรา
ตั้งใจโฟกัสกับ ภารกิจของเราก่อนนะพี่ไนท์
มันมีไอติมด้วยอะไอติมน่ากินมากเลย
ตอนนี้
บ่ายสองยี่สิบหก
ใช่บ่ายสองจะครึ่งละทุกคนเราเรามีเวลากี่ชั่วโมงนะฮะ
คือสามชั่วโมง เขาให้เวลาเราแค่สามชั่วโมง
จริงมะเนี่ย
นั่นไง
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมเจอแล้ว
คือการตามหาฝาท่ออ่ะมันมันโคตรจะ easy เลยอ่ะ
มันต้องกดตรงนี้
แล้วเราก็กดนะครับ เก็บของสะสมป้าง
ใช่
กำลังเตรียมของสะสมให้คุณทาดา ว้าว เก็บได้แล้วทุกคน
ได้แล้ว
แล้วเราก็จะไป
ที่อื่นกันต่อ
มันสามารถที่จะตรงไปได้นะครับทุกคน พี่ไนท์มาเยาวราชบ่อยปะ
ไม่บ่อย ปกติไม่ค่อยมาฝั่งนี้อ่ะ
คือเมื่อก่อนอะตอนกันอยู่ปีหนึ่งปีสองอะจะชอบนั่งเอ็ม
อืม
อาร์ ที อะมาลงที่สถานีวัดมังกร แล้วก็ชอบมากินของกินแถวเนี้ยครับเป็นแบบ
แปลว่าก็แบบเซียนที่นี่เลย
ใช่สตรีทฟู้ดคือหนึ่งอาทิตย์อะอย่างน้อยต้องมาหนึ่งวัน
จริงปะเนี่ย
ใช่คือ
มาไกลอยู่นะ
คือวอนมากเหมือนอะไรที่รถไฟฟ้ามันไปถึงอะพี่ไนท์
เออ
เราก็ไปได้หมดอุ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว detail ฝาท่อตรงนี้ก็คือ
ตลาดปะเทศกาลจีนนะมันก็ต้องใช้วัตถุดิบมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาจับจ่ายกันที่ตลาดนี้กันไงใช
อืม ครับ ครับแล้วสิ่งนี้เรียกว่าซาแซหรือว่าหมูแซนะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนตะกร้าที่รวมของหลายๆอย่างไว้
่ อ๋อนี่ไงมี รูปตะกร้าด้วย
ใช่ใช่มันคือมันคือเราต้องไปต่อแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับ เราไปทางม้าลายปากซอยถนนมังกรหน้าทองใบเยาวราชครับ
นี่ไงอุ้ยเจออีกแล้ว
จริงๆอ่ะกันคิดว่าถ้าใช้ Google Map อ่ะจะยากกว่าใช้แอปนี้ด้วยซ้ำ
เพราะแอปนี้มันง่ายนะมันแบบบอกตำแหน่ง
ใช่ เพราะว่ามันมันบอกว่าอันไหนใกล้เรามากที่สุดนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดบำเพ็ญจีนพรตไปเลยทุกคน
อืม บำเพ็ญจีน
ใช่ไหมทุกคนทองบาทละห้าหมื่นสองนะตอนนี้ถ้าคลิปนี้ออนอ่ะทองจะราคาเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นตลาดทองที่ใหญ่มากที่สุดในกรุงเทพหรือว่าในประเทศเลยก็ว่าได้นะทุกคนอันนี้พูดไปเรื่อยนะเอา
วิกิพีเดียก็เข้าเข้าได้
เออต้องเอาไปวิกิพีเดียอีกทีนึงอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเราจะเรา
เป็นเหมือนผัดหมี่ไหมครับทุกคนเป็น
ไม่ใช่หมูกระทะหรอ
มาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าครับทุกคน โอเค
ทางม้าลายแยกเยาวราชเหรอ
แต่มันก็แอบไกลนิดนึงนะครับคือถ้าสมมติว่าพิธีกรหน้าเอือดก็ให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้อากาศประมาณสององศาก็คือดีมาก
แต่ว่าที่นี่แบบคึกคืนมากรถเยอะมาก
ใช่
เอ้า
อุ้ย
คือถ้าพี่ตากล้องไม่ชี้อะก็ไม่ คือเดินเพลินกันเกินอะทางม้าลายแยกราชวงศ์หน้าร้านบริษัทแมวดำแล้วเราก็เจออีกอันนึงครับอยู่ฝั่งนู้นเอ้าทุกคนข้าม
ข้ามถนนนะครับข้ามถนนนะครับ
อย่ามัวแต่มองโทรศัพท์นะครับ
อย่ามัวแต่มองโทรศัพท์นะครับ
นี่ไง
อันนี้พี่ไนท์เป็นผู้ช่วยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยี
ได้ครับผม
กันไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ต้องถามพี่ไนท์
เราได้มาประมาณหกอันแล้ว
หกฝาแล้วนะครับทุกคนอันต่อไปคือตรงทางม้าลายหน้าธนาคารกรุงไทยนะครับผมแสดงว่าเราสามารถที่จะข้ามไปตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนไปไปเลย แวะถ่ายรูปแป๊บ
โอเคทุกคนไปแคปเอานะครับ
ใช่โอเคป่ะ ในที่สุดเราก็เจอนะครับทุกคนฝาที่เจ็ดของเราบรรพบุรุษของกันโหลสำเภามาจากประเทศจีนเอาเงินเอาทองมาแล้วก็มาเนี่ยบอกหลานว่าเรามาทำมาค้าขายเรามาหากินที่ประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งไชน่าทาวน์ขึ้นมาอย่างนี้อันนี้คือ
ฝาที่เจ็ด มา เออ อันนี้คือข้อมูลถูกต้อง
ประวัติ ประวัติของบรรพบุรุษกัน
เพราะว่าในนี้เราถึงเรื่องแบบการอพยพของชาวจีนเมื่อก่อน
อ๋อเห็นไหม
ใช่ไง เรือสำเภามาเมืองไทยแต่โลไปลำปางเลยเหรอ
<laughs> ที่ต่อไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
การรักษาสุขภาพสายตาเรามันจำเป็นมาก
เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่การเลือกแว่นที่มันค่อนข้างที่จะแฟชั่นหน่อยมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเราเป็นอย่างยิ่ง
อ๋อใช่ใช่
ใช่ดังนั้นเนี่ยครับนี่เลย
โคตรจะแฟร์อะ
โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ไปสักพักนะ
คือแว่นนี้แบบถนอมสายตาเรามากเลยทุกคน ทำไมมีแต่คนมองเราแปลกๆเราก็ทำตัวปกติหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ว้าว
คนดูมีไอ้มดแดงด้วย
มันเขียนว่าคลองถมมันจะเป็นเหมือนตลาดนัดอะทุกคนไอพี่พี่นายเข้าเข้ามาในร่มดีกว่า
มันเป็นตลาดของถมในความทรงจำเป็นแหล่งขายของสารพัดตั้งแต่อะไรของเล่นมือสองต่อไป
เดี๋ยวเราน่าจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ตรงแถวแถวป้ายรถเมล์ชุมชนเลื่อนลิศ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราอ่ะอยู่สำเพ็งถูกปะ
ใช่เหรอ
กันจำได้เพราะว่าพวกวาเลนไทน์พวก
ตรุษจีน
ตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยกันมาซื้อของตรงนี้แล้วแบบมันจะเปิดช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเข้าไปไม่ใช่สำเพ็งก็ให้มา
กันมาซื้อ ก็ตัดออก
ให้มาด่าพี่ไนท์ได้เลยนะเพราะว่าพี่ไนท์ไม่ช่วยหาข้อมูลนะทุกคน
ไปไปไปหาอื่นต่อ
ภารกิจของเรามันค่อนข้างจะสำคัญนะทุกคน
หิวอ่ะไม่เดินดูเดินดูกัน
อ่ะไป แวะดีกว่าปะอันนี้มะม่วงเบา
เอาอะไร
อันนี้
มะม่วงมันป่ะอันนี้มะม่วงมันเอาหวานเหรอ
คืออันนี้ ครับ ใช่ครับเอา
โอเคได้ได้
ขายจนถึงกี่โมงครับผมเกือบเกือบห้าโมงขอบคุณครับเท่าไหร่ครับ
ห้าโมงขอบคุณครับ
หกสิบ
อาชิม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 
ครับ
หวานมากเลยครับอ้ำวิอะไรแบบนั้น
เดี๋ยวไปต่อดีกว่าขอบคุณนะครับ
เจอแล้ว
ไม่ได้ยากแบบที่คิดนะครับทุกคน
ป้ายรถเมล์ชุมชนเลื่อนลิฟต์ เก็บสะสม
เป็นย่านที่ขายพวกผ้าดั้งเดิมขายผ้าส่งแล้วก็มีพวกตาชั่งเก่าแก่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขามีการฟื้นฟูให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นความรุ่งเรืองครั้งใหม่นะครับที่เบื้องหลังเนี่ยมีพระปรางวัดจักรพรรดิที่สามารถมองเห็นได้ในชุมชนนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะหานะครับว่าพระปรางอยู่ตรงไหน
อืม อ๋ อ renovate renovate เมื่อกี้ไงที่ฝาท่อมันมีรูปตาชั่ง ถ้าเราเห็นฝาท่อมันก็จะบ่งบอกว่าแหล่งนั้นมีอะไรด้วยเอ้ยตอนนี้เราได้ตั้งเยอะแล้ว
เหลืออีกสองที่ตรงข้างหน้าเนี่ย ทุกคน
ไหวข้างหน้าเราอาจจะเจอคาเฟ่ก็ได้
เราจะทนทุกข์ทรมานไปด้วยกันจำได้ว่าข้างหน้ามีคาเฟ่ทุกคนพูดไปเรื่อยไป
ผมจะรอดูว่ามันจะมันจะมีจริงๆหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดไหนนะทุกคนเราก็ยังเดินลุยแดด
ใครอยากเที่ยวตามก็ลองมาเดินดูได้ตั้งแต่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร แล้วก็เดินตามพวกเรามา
ใช่ คือเป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะเวลาแบบใครมากับเพื่อนมากับแฟนซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นโซนที่เป็นโซนประวัติศาสตร์ของกรุงเทพเหมือนกันก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์พร้อมๆกับการแบบเดินเที่ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าถ้าใครแบบกลัวร้อนเนี้ยมาตอนกลางคืนก็น่าจะดูสวยไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนเอาเราข้ามกันเลยดีกว่า
ทุกคน
แล้วเราก็เจออีกที่หนึ่งนะครับผมเจอแล้วนี่ไง
อืม หน้าซุ้มประตูวัด
อดีตเนี่ยมันเคยเป็นย่านสินค้านำเข้าของจากต่างประเทศแล้วก็เป็นย่านแห่งความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานสมกับชื่อนาครเกษมและปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเลยนะครับทุกคน
อืม อย่างเช่นเรื่อง
การมาวอล์กของเราวันนี้
แล้วไหนคาเฟ่ที่กันเนอร์บอกอะ
เอ่ออาจจะอยู่ข้างหน้านู่น
ขวางน้ำบอหน้าเสมอปะขนมอะไรที่มันเย็นๆน่ะทุกคน กันเนอร์อันนี้
ฮะ
คือเดินไม่ดูข้างหลังเลย
เป้าหมายเรามันแน่วแน่อะทุกคน
อย่าพึ่งเราต้องดูข้างทางด้วยแม่ขายอะไรอะครับ
ขายเฉาก๊วย
แม่ขายมานานยังยี่สิบกว่าปีดังนั้นเฉาก๊วยแม่จะต้องอร่อยมาก
เฉาก๊วยมันหมดมันเหลือแต่เครื่อง
อ้าว
อ๋อ
แปลว่าแม่ขายดีมากเลยดิ คือถ้าใครอยากกินอ่ะ
ครับ
แนะนำให้มาตอนสิบโมง อังคารกับเสาร์ คือเมื่อกี้เดินผ่านแล้วแบบเห็นแบบเครื่องเคียงแม่เยอะมากก็เลยแบบอยากรู้ว่าแม่ขายอะไร คือตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ต้องการของเย็นๆแบบสดชื่นสดชื่นสักหนึ่ง นี่ขนาดไม่มีเฉาก๊วยนะทุกคน
เสียดายแม่ แม่
นี่ทุกคน น่ากินมาก
โอ้โหไม่แปลกที่จะหมดนะครับ
สดชื่นมากทุกคนเพื่อละยี่สิบ
ถ้ามีเฉาก๊วย
หวานกำลังดีเลยครับผมตอนนี้เราพร้อมละเราพร้อมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายๆแบรนด์เพราะว่า
มันแสดงถึงการว่าเราอะสามารถขายของได้
ใครบอก
ไม่รู้พูดเอง
ใครบอก เฉาก๊วยนะครับช่วยในเรื่องการไหลเวียนของโลหิตนะครับผมใครที่เป็นโรคเจ็บอ่อนๆแอดๆปวดตามข้อต่อนะครับผมทานแล้วหายทันที
หรือว่าใครที่เป็นร้อนในนะครับ กินแล้วมันก็จะหายไปเลยทันที
ใช่
ใช่ ช่วยในเรื่องร้อนในด้วย
ใครที่มีปัญหาผมร่วงนะครับผมทานแล้วนะครับผมจะขึ้นมาดกดำฟูทันทีมาซื้อเลย
โฆษณาเกินเชื่อเกิน
วันนี้มี special guest กับเรานะปาร์คนะครับทุกคนคุณหนูแต่งตัวแบบว่าพรางตัว
คุณหนูแต่งตัวแบบ ผมรางตัววันเนี้ยคือ
ดูไม่ออกเฮ้ยเจอแล้วทุกคนย่านที่มีทั้งของเล่นโมเดลเกมต่างๆที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะทุกคนก็ปัจจุบันพื้นที่นี้ได้ถูกพัฒนากลายเป็นคลองอ่างที่สวยงามด้วย
อืม อ๋อเขามีคลอง
ใช่ซึ่งคลองอ่างอ่ะอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูคลองอ่างกัน
อันนี้คือคลองนะครับ
คลองอ่าง
แล้วข้างในมันก็มีแบบเพนๆด้วยนะทุกคนอุ้ย
มีความเป็น
ตัวเงินตัวทองเขาบอกว่าถ้าเจอตัวเงินตัวทองให้ตกกระเป๋าแบบเงินมันจะเข้า
อู้
<laughs> แหมถ้าเหมือนจะไม่เชื่อตบใหญ่เลย ขึ้นสะพานลอยเพื่อความปลอดภัยทุกคน
อีกฝั่งก็คือสะพานเหล็ก
เร็ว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 
ชิวๆพี่ไนท์ ไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะทำได้ไม่ต้องบิน
โอ้ย กูแบบ
ให้สูงเหมือนใครเขาแค่บินเอาเท่าที่เรานั้นยังไหว
เร็วเร็ว
ทางที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
อ่า
แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ ไปภัตตาคารไต่ทรงส่งเนี่ยครับ
คนเตรียมซิ่งนะครับทุกคน
หลังจากที่เดินร้อนมากว่าเกือบชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวเราจะนั่งตุกๆแบบทำให้เรา
ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
ทำให้เราเย็นขึ้น
อ๋อ
จากลมร้อนที่ปะทะหน้าเรา เป็นไงล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นไงล่ะ แถวนี้ก็คือโซนเสือป่านะทุกคน โอเค ถึงแล้วครับทุกคน ระวังรถนะครับระวังรถ
ลอง
แต่ก่อนอื่นค่อนข้างที่จะหิวน้ำ พี่นายอยากกินอะไร
อยากกินน้ำมะพร้าวมากกว่า
ครับเอาลูกหนึ่งครับ
เอากันเนื้อไม่กินเหรอ
กินด้วยกัน
เอ้ได้
แม่ก็คือเฉาะมะพร้าวแบบเซียนมากนะทุกคน แม่ขายมากี่ปีแล้วครับ ยี่สิบปีแล้วครับทุกคน
สิบปี กินก่อนกินก่อนกิน
อู้อร่อยมากทุกคนอ๋อ
ยังยัง
สดชื่นมากคือที่บอกว่าให้มากินน้ำก่อนเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
นี่ฝาท่ออยู่ตรงนี้ทุกคนมีทั้งโซนที่เป็นโรงแรมมีร้านน้ำชาแล้วก็เหมือนมีลูกเต๋าอาจจะสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ใช้ชีวิตในเยาวราชไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคนเจอละเจอละเจอละครับทุกคนเขาบอกว่าเป็นตึกสูงยุคแรกของสยามคือตึกเจ็ดชั้นอ่าเต็มไปด้วยความบันเทิงมากมาย
ไพ่ นี่ไง อืม
เป็นที่มาของวลีที่บอกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดโซนแถวนี้ก็จะเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงว่าเมื่อก่อนอ่ะเคยเป็นอะไรมาก่อน
เจอแล้วอีกอันนึง
เป็นภัตตาคารอาหารพวกติ่มซำ เริ่มเย็นๆเนี่ยก็จะสังเกตว่าร้านก็จะเริ่มเอาเก้าอี้มาตั้งไว้
เริ่มเปิดร้านแล้ว
ใช่ซึ่งประเทศไทยก็ขึ้นชื่อนะเรื่องสตรีทฟู้ดเนี่ยอ่ร่อยหิวไม่ไหวอะแต่ว่าภารกิจของเราก็สำคัญนะครับ
ใช
เจอแล้วทุกคนอ่ะ
ทางม้าลายแยกเฉลิมบุรี
ถ้าให้เดาเป็นรถรางเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการเดินทางนิดนึงนะทุกคน
ทำไมอ่ะมันไกลเหรอ
ใช่ก็ไกลพอตัวครับเหลืออีกสองฝาครับทุกคน
Let's go เหลือแค่สองฝาแล้วก็จะครบแล้วแล้วเราจะก็ได้ของรางวัลตามที่พี่เขาบอก
ไอเป็นคนทางไหนครับเป็นคนร้อยเอ็ดมาเหตุงานนี่โดนแล้วบอกครับต้องโดนแล้วนะทุกคน
อันนี้เรากลับไปเยาวราชที่เราเคยเดินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ฝั่ง
ใช่
กลับมาสู่เยาวราช
นี่เจอแล้วทุกคน
เป็นรูปดอกบัว
เป็นแนวคิดที่อยากให้ฝาท่อเนี่ยเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่มอบให้แก่ย่านนี้ครับจึงเป็นรูปของเจกันซึ่งเป็นสิ่งของตามธรรมเนียมแล้วก็วัฒนธรรมของจีนที่นิยมมอบให้แก่กันเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เจกันเนี่ยสามารถนำมาตกแต่งด้วยลายมังกรแล้วก็ลายดอกไม้สี่ฤดูแทนคำอวยพรที่ผู้พบเห็นฝาท่อนี้จะโชคดีแล้วก็ปราศจากภัยแล้วก็อายุยืนยาวครับ
อืม อ่า อ่า
อืม ฝาท่อชิ้นสุดท้าย
ตะดึง
เหล่าตักลักเป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่ใจกลางถนนเยาวราชเป็นทำเลท้องมังกรนะครับผมอิ่มอร่อยได้ตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเสร็จแล้ว mission complete ครับทุกคน
ในที่สุดเราก็เก็บครบอันดับที่ หนึ่งพันแปดสิบแปดเฮ้ย
หนึ่งแปดเก้าโอเคใช่ต่อกันต่อกันครับ
อ่าต่อกันเลยสองคน ใครจะมาเป็นคนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ อาจจะเป็นคนที่ดูวอล์กเราก็ได้
ใช่เย
เย้้
เสร็จแล้วนะครับภารกิจตามหาฝาท่อทั้ง
ใช่
สิบเจ็ดฝา
สิบแปด
บุกปะเนี่ย
ไม่รู้
บุกอ๋อ
แปดฝาใช
สิบแปดฝานะครับทั่วทั้งเยาวราชสนุกไหมพี่ไนท์
่ ก็สนุกนะมันดูแบบดูผจญภัยดี
ครับใครที่อยากจะมาตามเรามาตามหาฝาท่อเนี่ยระหว่างทางเขามีทั้งห้างมีทั้งของกินโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ของกิน ใช่ก็สามารถแบบเดินไปดูไปนู่นนี่นั่นได้ด้วยด้วย
ครับผม ใช่ มาเที่ยวกับเพื่อนหรือว่ามากับแฟนนะทุกคนแต่ว่าอาจจะร้อนหน่อยแฟนต้องพร้อมปอนๆไปกับเรานะแต่ว่าไหวใช่ไหมครับ
ไหว
เขาบอกว่าของรางวัลสำหรับคนที่หาฝาท่อได้ทันเวลา
ใช่ใช่
จะได้เลือกร้านอาหารที่
อยากกิน
และราคาเท่าไหร่ก็ได้ใช่
ซึ่งวันนี้เราจะกินสักแสนหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
แล้วก็ห่อกลับบ้านด้วย
ดีวะ ไปเลยทุกคน
เราไปกินกันดีกว่าหิวแล้ว
เดี๋ยวไปดูว่าเราจะกินอะไร
ได้ปะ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 
ก่อนกลับก็ขอแวะซื้อทองทองแท่งสักสิบบาทนะทุกคน ถึงแล้วครับทุกคนร้านเฮียเทพที่เราตามหา
ในที่สุด อุ้ยมีแต่ของน่ากิน
เห็นไหมทุกคนชีวิตดีๆที่ลงตัวถ้าสมมติว่าเราไม่มีตุกๆเราก็ต้องนั่งรถเมล์หรือไม่งั้นเราก็เดิน
ไม่ได้เดินทางมาก รถเมล์ โอเคได้
ใช่
ตรงข้ามวัด
อุ้ยเขามีเสียงแบบนี้แล้วด้วยอ่ะ
เขาก็แจ้งไงแบบว่า
อุ้ยโคตรเท่อ่ะเมื่อก่อนต้องเดาเองอาชีพที่อยากลองทำคืออะไรรู้วะ
อะไร
กระเป๋ารถเมล์
ไปลองดิ
ยังดีกว่ามันเหลือแค่ป้ายเดียว ถึงแล้วเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
ผมมาเตรียมรับของรางวัลที่พี่เขาบอกไว้แล้วครับ
ไปเลย ถ้าเด็กๆมาเดินที่นี่ก็คือร้องไห้เพราะอะไรรู้วะพ่อกับแม่ไม่ซื้อของเล่นให้นี่มาสานฝันวัยเด็ก มีอยู่หกตัวนะทุกคนแล้วก็มี Secret อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันเป็นพวงกุญแจเหรอ
สาธุขอให้จับได้ตัวน้องพลูโตเฮาส์เอางี้ได้ตัวไหนก็ไม่เสียดายเพราะว่าน่ารักทุกตัวกันเนอร์กับพี่ไนท์ซื้อกล่องจุ่มเดียวกันนะทุกคน
เพราะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
มาดูว่า ใครจะได้อะไรไปพี่ไนท์อยากได้เลยนะโดนัลด์ดัก
ผมอยากได้โดนัลด์ดัก
ส่วนกันอ่ะอยากได้พลูโต สองพันสองร้อย บาทคร
นี่จ่ายตังค์ให้หัน่อย
บ
เย่นี่นะครับรางวัลคนเก่งเหนื่อยมาทั้งวันมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับคนละหนึ่งกล่อง Demo World นะครับผมซึ่ง X กับ Mickey and Friend มาใครจะแกะก่อน
มามีแล้วกันเนอร์แกะก่อนเพราะว่ากันเนอร์อยากได้ก่อน
เราจะไม่ดูการ์ดนะทุกคน
หัวใหญ่ๆอ่ะ
ขอจับหน่อยดิ ขอจับหน่อยดิ
ใช่ ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นตัวที่คนอยากได้
ชิคเดลเหรอ ชิคเดล
ชิคกาเดลถึงตาพี่นายละ
เฮ้ยนี่ว่านี่ได้กูฟี่กูฟี่ปะ อุ้ยได้ตัวนี้มันยังไม่ออก
เฮ้ย เสร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้ที่ไปเดินตามหาทั้งฝาท่อทั้งสิบแปดฝาแล้วก็ทำภารกิจสำเร็จ
ใช่
ตั้งสองภารกิจก็เลยได้ทานอาหารที่อยากทานแล้วก็นี่ได้มาจุ่มกล่องสุ่มที่อยากได้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับก็คือ
ได้ของรางวัล
Headliner Thailand นะครับผม
เย้
เย
ขอบคุณครับขอ้บคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ที่ สนับสนุนเงินทุน
ใช
ให้เรามาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในวันนี้
่ แล้วเราก็ใช้อย่างคุ้มค่า
ใช่
ทุกบาททุกสตางค์
เราจะไม่ให้คนอื่นด่าเราว่าใช้เงินไม่เป็นอย่างแน่นอน
ใช่เราใช้เงินเก่งมาก
ก่อนจากไปนะครับ ฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผม
ครับ
Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจ
หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
กันเนอร์รับบทเป็นทันครับ
Nice นะครับรับบทเป็นคีนครับ ก็รับชมพร้อมกันนะครับ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทาง วี ที วี ครับ แล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอนได้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ